変身。
ターンアップ。
รีวิวเจอร์นิวส์ NEW ตอน CSM Mask Rider Blade เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางบันไดได้ประกาศ CSM ชิ้นต่อไปที่จะวางขายในอนาคต ซึ่งคราวนี้เป็นคิวของ Mask Rider Blade และในปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ 15 ปีของเรื่องนี้พอดี โดยสินค้าที่จะวางขายนั่นก็คือ BLAYBUCKLE เข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Blade ROUSEABSORBER อุปกรณ์ในการ Power Up ของ Mask Rider Blade พร้อม plate สำหรับร่าง Jack Form และ King Form
アブゾーブクイーンフュージョンジャック。エボリューションキング。
และ BLAYROUZE ดาบที่เป็นทั้งอาวุธ และตัวเก็บสำรับการ์ดของ Mask Rider Blade ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับของจริงเลยทีเดียวเชียว แถมยังมีใบมีดสำหรับร่าง Jack Form ให้เปลี่ยนอีกด้วย
BLAYROUZE なんとデラックスと比べるとこんなにも。
พร้อมกับการ์ดที่ใช้ในการต่อสู้ทั้ง 13 ใบ การ์ดเปล่าๆไว้ผนึก undead อีก 13 ใบ แถมยังมีการ์ดของ 3 ไรเดอร์ที่ปรากฏตัวใน The Movie อีกตั้งหาก เอ๋หรือว่าจะมี CSM ของ 3 คนนี้ตามมากันนะ แน่นอนว่าต้องมีซองดาบสำหรับเหน็บข้างเข็มขัดเท่ๆอีก และที่ล้ำไปกว่านั้นในชุด CSM ก็ได้มีไฟฉายตั้งพื้นเพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอก ซึ่งไฟฉายนั้นสามารถฉายภาพสกรีน หรือเปรียบเสมือนโปรเจคเตอร์นั่นเอง ซึ่งสิ่งนั้นสามารถฉายภาพสกรีนแบบในซีรีส์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ RiderBlade ตอนแปลงร่าง ให้เหมือนกับในหนังอีกด้วย
変身。
แต่ทว่าถ้าแสงไฟฉายไปยังกำแพง เราก็อย่าวิ่งพุ่งไปชนกำแพงเข้าละครับ มันอันตราย
おお、すごっ。うわ
เว้นแต่ว่าจะฉายไปยังผ้าบางๆ ที่สามารถวิ่งชนได้โดยไม่เป็นอะไร ถ้าใครอยากจับจองเป็นเจ้าของทางเว็บไซต์พรีบันไดก็เปิดให้สั่งจองไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีราคาทั้งหมดอยู่ที่ 49,140 เยน หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 14,000 กว่าบาท ยังไม่รวมภาษีและค่าขนส่งนะครับ เพราะงั้นถ้ารวมแล้วก็คงไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทแน่นอน เนื้อหาข่าวโดยแผนนิธากร บรรยายโดย ReviewMan